ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่1ตุลาคม 2565 ค่ะ ครั้งที่ผ่านมาเป็นตอนที่969นะคะครั้งนี้เป็นตอนที่970นะคะ97กุมลัคนานะโดยมีดาวพฤหัสบดีโยกหน้าและดาวพระจันทร์โยกหลังนะคะระหว่าง97 25หรือว่า59 29 27นะคะชุดนี้นะ1ชุดเลยนะคะเริ่มต้นมาก็ได้1ชุดเลยนะคะอาจารย์ก็จะฝากหนังสือก่อนนะคะหนังสือดาวใดเด่นในปี 2566 นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยรักและผูกพันไลน์ 0618192756 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกท่านนะคะค่ะจากอาจารย์ธณัทอรค่ะ เล่มละ 1,000 บาทค่ะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ค่ะเรามาต่อกันเลยนะชุดต่อไปนะคะก็คือชุดนี้ 0358 นะคะ0358เนี่ย85มาหรือยังนี่เลยนะเพราะว่าชุดตรีเทพ578เนี่ย น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ57ไปแล้วก็เหลือ78กับ58แล้วมีดาวพระเกตกุมกับดาวพระเสาร์ด้วย97 95 98นี่อันนี้ได้เลยนะคะ80กับ85แล้วก็35นี่เป็นชุดที่2นะคะแล้วก็ชุดที่3คือ146ดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพระพุธโดยดาวพระพุธได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักรหรือตำแหน่งดาวยงยศนะคะก็เป็น3ชุดนะค่อยๆจับมาพิจารณาเอานะ ครั้งนี้อาจารย์จะมาพูดในแต่ละราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ราศีเมษจะเห็นได้ว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์เนี่ย ได้ตำแหน่งปัสสวะอุดมเกณฑ์นะคะ ยิงมุมปลายหอก8 2 1 6นี่เลยนะคะสำหรับราศีเมษเขาจะให้82นะคะ81 86หรือว่า16ทีนี้ถ้าเราไปดูจุดจอมฟ้าก็จะเป็น97 98แล้วก็78ต่อไปราศีพฤษภนะคะ97 20 34 35นะคะต่อไปราศีมิถุนนะคะนระอุดมเกณฑ์เลยนะคะดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์ นะ46 41แล้วก็64นะคะต่อไปราศีกรกฎ ได้ดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งอัมพุอุดมเกณฑ์เลย ระวัง 5 6 1 4 2 4 5 1 นะคะ ต่อไปราศีสิงห์นะคะ ดาวพระพุธเนี่ยกุมลัคนาโดยมีดาวพระอังคารได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์เลย 30 31 46 41 แล้วก็ 61 และระวัง 64 ด้วยนะคะ ต่อไปราศีกัน ดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์นะคะ ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ระวัง 16 46 41 นะคะ เพราะดาวเจ้าเรือนคือดาวพระพุธที่ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยและก็มหาจักรด้วยนะคะ ต่อไปราศีตุลพระราหูเล็งเลยบีบหน้าบีบหลังด้วย 03 แล้วก็ดาวพฤหัสบดี 5 นะคะ ก็ระวัง 8085 และก็ดาวการเงินสถิตอยู่คือดาวพระจันทร์ 23 นะคะ และก็ 20 ด้วยนะ ต่อไปราศีพิจิกนะคะ ดาวพระจันทร์กุมลักษณ์ ในเรือนของดาวพระอังคาร ได้ตำแหน่งกีตะอุดมเกณฑ์ กีตะองค์เกณฑ์ด้วยนะคะ 20 30 32 เลย ต่อไปราศีธนูดาวพระเกต กุมกับดาวพระเสาร์ในเรือนการเงิน 97 นะคะ ดาวพระพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย และได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น 59 57 85 89 87 มาด้วยนะคะสำหรับราศีธนูนะ ต่อไปราศีมังกร 97 25 85 87 89 นะคะ ต่อไปราศีกุมนะดาวพระจันทร์สถิตอยู่ในจุดจอมฟ้า ดาวพระพุธนี่ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ ระวัง 48 25 59 57 และก็ 85 นะคะ ต่อไปราศีมีน ดาวพฤหัสบดีกุมลักษ์ได้ตำแหน่งกมุตเกณฑ์เล็งกับดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระศุกร์ดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาส 85 89 87 นะคะ และก็ดาวพระฤหัสบดีเล็งนะคะ 16 15 65 นะคะค่ะครบแล้วทั้ง 12 ราศีนะคะ ที่พูดถึงบ่อยๆจะเป็น 97 25 85 89 แล้วก็ 87 นะคะ อันนี้ดูไว้เลยชุดแรกนะคะ ส่วนชุดที่ 2 ก็ 80 กับ 35 ดูไว้นะ ส่วนชุดที่ 3 ก็ 15 65 46 แล้วก็ 41 นะคะ ค่ะก็ในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยโชคดีมีความสุขกันถูกรางวัลมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ